เป็นคุ้นๆ เอ้า คือมาจอดรถไว้หม่องนี้ เอา พากันเฮ็ดหยังครับ พากันเฮ็ดหยังนั่นน่ะ ฮะ เอา ผู้ใดอนุญาต
เอา บ่มีผู้ใดอนุญาตก็สอนได้ ตัวนาบ่มีเจ้าของแหม
เอา จังได๋ว่าจังซั่น
หาอยากแหม
ฮะ
มาใกล้ๆ ดู คิดฮอด ไม่หอมแก้มดูนี่
บ่ย้านเจ้าของนาเพิ่นมาจับบ่
บ่ ย้านเฮ็ดหยัง
ปาด
มีเป็น ย้านเฮ็ดหยัง คนของเจ้าของเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่แหม
โอ้ย ผู้ใหญ่บ้านมันก็คุมบ่ได้อยู่ พื้นที่หม่องอื่นก็เฮ็ดคุมบ่ได้เด้
เฮ้ย ไปคุมบ่ได้ก็บ่ไปเลาะ
คุมให้แหน่ติ
โอ้
อันนี้มันบ่แม่นพื้นที่หมู่ที่ 14 เด้นี่
เอา มันบ่เป็นหยังดอกนี่นะ เพิ่นบ่ได้ใส่เขาไว้แหม
หาคาเพิ่นเลี้ยงไว้เด้
เลี้ยงหยัง
เลี้ยงฮวก เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ เลี้ยงเขียด แปงซั่นละ
เลี้ยงฮวกเขาต้องเฮ็ดดีกว่านี้
เลี้ยงอีปูติ แต่อีปูน้อยก็บ่หอย
อย่ามาเป็นหวงเป็นแท้เจ้าของเพิ่นบ่เข้าเรื่องเลยเด้อ
โอ้ ควรน่ะ ฮะ
คักแน่
หมานไป หมานไป
บ่ มาลงก่อนแล้ว
มากันสองคนนี่บ่
บ่มีดอกจ้ะ
ปาด โอ้โห <laughs> โอ้แดดกับมันเนาะหมู่เจ้าเนาะ ใช่ล่ะได้หยังล่ะบัดนี้ แนวได้อิหยัง
ว่าทันใดหัวจะลงรถว่างหัน
เพราะว่าเห็นคุ้นๆว่ารถผู้ใดซะเด้ก็เลยลงมาจอดลงมาเบิ่ง
นี่น้ำกลนเฮามาเด่นเห็นเฮาอยู่บ้านแพงนะ
นี่แล้วยูเทิร์นอวยขึ้นมาเมื่อกี้นี่
นั่นล่ะแต่น้ำกลนตกข่อยมาแม่นบ่
โอ้
ขึ้นฮอดแล้ว
ซองบ่ข่อยแม่นบ่ติ
ว่าได้ขึ้นฮอดแล้วมาจอบคนนี่แล้ว
นั่นแหละ ย้อนขึ้นฮอดแล้วจะมาจอบพุ่นไหมถามไปให้พุ่นไหม นั่นน่ะ จอบเบิ่ง เดี๋ยวกูบอกกับเพิ่นก่อน
เอาบอกกับเพิ่นก่อน
แล้วว่าให้ฉันคิดได้เดี๋ยวนี้แล้วว่าเขาบ่แม่นย่านเขาเลี้ยงไว้ซะเด้ข่อยก็บ่กล้าสอน
มาเลี้ยงอีหยังเดี๋ยวนี้
เจ้าว่าหน้าผู้ใดหม่องนี่
น้าไผ่น้าไปแย่นั่นคู่เปียกคู่หยังนี่แหละ
เอาคือฮู้
เขาไปสำรวจมาแล้วเป็นค่า
โอ้
ไปสำรวจเหตุการณ์มาเลย
คิดว่าเพิ่นสิบ่แพงบ่ฮะนี่
บ่แพงแล้วเมาเหล้าเราไปใส่บ่ได้
เจ้าคือฮู้ดีแท้
เราไปใส่บ่ได้แล้ว
หน้า ครูหรืออาจารย์เก่าผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะ
หยังก็สร้าง
นี่ครูสอนผู้ใหญ่บ้าน พื้นที่หม่องนี่
โอ้ก็เรื่องหวังแทนเพิ่น
เอาหาคาเพิ่น แพงไว้แต่ อยู่แต่กินไว้แต่ขายไปจังซั่นล่ะ
เอาถามอีหลีเจ้าเห็นรถข่อยอยู่ไสนี่
เอาก็เห็นแล้วขี่กายไปแล้วว่างั้นได้ยูเทิร์นขึ้นมา
แม่นบ่บ่แม่นสะกดมาแต่พุ่นติ
สะกดอีหยัง
สะกดมาแต่บ้านแพงสะกดรอยตามมา
เอาสิไปสะกดรอยตามคนจังได
บ่ต้องมาตามดอกบ่ไปไสดอกบ่นอกใจดอกก็มาหาอยู่หากินสิล่ะ
โอ้ยจะแม่นโพดเนาะ
สะโพดสะโพดหลายถ่อไปไสมาไสก็ได้ ปันเลี้ยงอยู่บ้านนั่นเคลียร์แล้วไป
เรื่องไหนล่ะ
เล็กน้อยน่ะ
เรื่องเด็กน้อยติ มันก็สิลงโตอยู่ล่ะ บ่ทันได้เคลียร์แต่เรื่องผู้ใหญ่ล่ะเด้
แต่ยังคือบ่เคลียร์
เอาเรื่องผู้ใหญ่นี่ล่ะ เรื่องผู้ใหญ่หมด
เจเมียน้อยเคลียร์ให้บ่
อีหยังวะ โอ้
เจ็บกวางได้แม็กตัดตา
เฮ้ยแม่หยัง
นั่นล่ะให้นั่นล่ะเพิ่นลงรถ
โอ้ ก็ได้มาสองคนให้ถามแหน่
มาสองคนตัวบ่มีหมู่มา
เอาแต่เก่าไปกับไผกับปุกลูกบ่แม่นบ่
ปุกลูกมันฉีดวัคซีนมาบ่ได้
โอ้ไปฉีดยา
แม่น
เจ้าบ่ฉีดน้ำหมู่บ่
บ่
แม่หยัง
เสี่ยงโพดย่าน
ย่านหยัง
ย่านอะไรเห็นข้าวเขาบึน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 
เอ๊ะ บ่ย่านกลายพันธุ์บ่ ฉีดเข้าไป
ย่านคือเป็นผู้ชายคือเก่า
อันนี้
ย่านพยาบาลเสียใจ
โอ้ย
กันขึ้นมาเป็นผู้ชายอีกก็สิบ่ได้พ้อกันดี
เอาอีกละกัน
มาฝันมาเฟี้ยข่อยบ่ได้ข่อยตีอย่างเดียวเด้ข่อยเป็นผู้ชายบัดนี้
ก็
มาฝันมาเฟี้ยข่อยบ่ได้เด้คันข่อยไปฉีดวัคซีนมาคันมันกลายพันธุ์ข่อยตีอย่างเดียวข่อย
ตีอย่างเดียวคือไก่ตีนี่บ่
เออ
เต้นเตะแล้วติ โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องครับ ทั้งไลฟ์สดไปนำบ่นั่น โอ้โห ทำมาหากินเนาะโพดเนาะ ตองอูมาเถิงล่ะตองอูอะ
มาเมื่อวานนี่จ้า
มาเมื่อวาน
จ้า
สอนเป็นอยู่บ่
ว้าย
นักสดำสอนเด่นนั่น
ผู้ดีผู้งามสอนเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวตัวนี้
แม่เลี้ยงลูกเลี้ยงผัว โอ้พ่
สอนที่ได้ผัวด้วยเนาะ
อเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวใหญ่อยู่เนาะ
จ้าพอได้อยู่
โอ้
เลี้ยงได้เบิดว่าแตะบ่นอกใจ
จักสี่ลา
ฮะ
จักสี่ลาเป็นกระเทยต้องทำมาหากินต้องสอนเป็นคันสอนบ่เป็นเขาบ่เป็นเมีย
โอ้
ลูกผัวน่ะเลี้ยงได้เบิดว่าแต่บ่นอกใจ
เอายังได้วางสั่น
ว่าบ่ต้องว่าแต่บ่เจ้าสู้
เอาวางสั่นบ่ เที่ยวยังเลี้ยงอ่ะ
เอาก็หาอยู่หาอยากเลี้ยงสิล่ะ
เอากบเอาเขียดเอาหวกมื้อนี้บ่
ไปรำคาญแล้วก็ไปฉีดวัคซีนไปกลายพันธุ์อยู่ เป็นผู้ชายกลับขึ้นมาอีกกันนะ
บอกได้เอาแมงจัดเต่ากับแมงละง่ำมาเลี้ยงพยาบาล
เอาปนแสบดิ
เอาปนเสียบมันได้พอปนไปหั่น
บ่พันได้อยู่
ฮะ
ป่าตัวนึงให้เราไปปนแน่
ได้ปลาตัวนึงนี่
เอาปลาหยัง
ปลานิดหน่อย
เบิ่งตามัน
มันมาจังไดบุปลานิดหน่อยแหม
เบิ่งตาปลาด้วย มันมีตาบ่
มันบ่ตาบอดดอก
เต้
ปลานิดหน่อยให้ปลาเข็ง
ปลาผู้หรือปลาแม่
ปลากระเทย
เอามาเบิ่งดู เฮ้ยปลาหลายพัน
โอ้ปลาเข็งน้อย
ให้เบิ่งดู
ท่านได้ยังดอกนี่
โอ
ได้ปลาเข็งน้อย้ตัวเดียว
ยได้ก็ได้ปลาเข็งกับบักหอยโอ้ย จังซี่ก็เอาติเดี๋ยวนี้
เอาคือเห็ด
เบิ่งแนว
คือเห็ดดอกเดียวนั่นล่ะ
โอ
เอาเก็บไป้ค่อยเก็บไป
บักหอยกับปลาน้อยตัวนึง <laughs> ยามใดมันสิได้พอเครื่องกะคู่บัดนี้
เอาส่วนไปส่วนบ่เซาเสียก็ได้เด้ล่ะ
โอ้
เอาบาทเดียวขึ้นกินเลยมันก็บ่แม่นล่ะเนาะ
โอ
มันไปสอนอยู่ตลาด้เด้นี่
<laughs> พอใจมันบ่คันเจ้าของหาเอง
พอใจหน่อยไปได้ก็กินแซ่บ
เด้ น่ะ
เฮ็ดน้อยๆเข้มๆ มันจังว่าเบิดง่าย
โอ้ ว้าแต่งตัวมาหาปลาวัน
เอาคือว่าพ่อเย็น นั่นมาเสียวิทูลมาอยู่ไส
เออแกมาธุระแกกลับแล้ว
เอาแล้ว
มาเยี่ยมยามถามข่าวเสี่ยว
ได้บ่พอเลย
เอาอยากพ้อเขาเฮ็ดหยัง
เอาก็อยากเห็นนั่นล่ะไปมาจั่งซี้สุเที่ยเห็นกันบัดนี้ได้ยินแต่ว่ามาบ่เห็นกันก็เลยถามเบิ่ง
แม่นบ่
เนี่ยโอ้บ่นอกใจดอกจังซี่อันนั้นนี่หลาย
นั่นเอ้ย ได้ยิน กินไอได้ยินข่าวไว้เนาะเจ้าเนาะ
เห็นหยัง
จะกินแต่ผู้เดียวหลายเด้อยายป่วงเอ้ยจงไว้ผู้อื่นกินน้ำแน่
อิหยังล่ะ
กินหยัง
กินปลาบ่ได้กินคนดอก
ติ <laughs> โอ้
ได้บ่ได้ยินจังไดเนาะติดตามข่าวอยู่ตลอดพยาบาลไปไสก็ติดตามด้วยความเป็นห่วงเด้ก็เลยติดตามว่าไปอยู่ไสอยู่ไสตอนนี้อยู่ไสอีหยังยังไงยังไง
เออก็บ่ได้ไปไสดอกก็อยู่บ้านนี่ล่ะ
นั่นล่ะกินกับบ่ได้นอนกับบ่หลับมึงจอยขึ้นจอยขึ้น
ใช่เบิ่งจ่อยขึ้นจ่อยขึ้นโอ้โห
จอยขึ้นจอยขึ้น
ปาดได้จักเดือนแล้วนี่
เอาคือบ่พาไปแน่
ไปไส
ไปฝากท้องตัวที่ฮู้ติว่าจักเดือนจักเดือนเจ้าของเป็นคน
โอ
สิไปฝา
เจ้าของ
้
กท้องหยังเบิ่งท้องกับของแน่ว่าแม่นมันสั่งโรงเรียนอยู่ทางไหนเหรอติสิไปฝากอีหยัง
เราต้องรับผิดชอบเราต้องคนเป็นคนพาไปฝากบ่แม่นให้เป็น้
โอ ย
ไปฝากเองเขาถามหาพ่อ
ก็มีพ่อพร้อมเนาะ
อ๋อไปต้องไปเซ็นดิ
จะลืม
คันถ้าเขาหมอเขาถามกูสิซี้ใส่ผู้ใด
คันบ่เซ็นก็บ่ได้หมอค่ะมันคลอดก่อนกำหนด
กูสิใส่ผู้ใดมา
เออคันถ้าหมอถามกูสิซี้ใส่ผู้ใดเป็นพ่อ
โอ้ยอย่าว่าโถเว้ยเนาะ
ก็ต้องรอให้ไปนี่เพิ่นบ่ รอมีแต่รอ
สอนก็อย่าเฮ็ดแฮงหลายมันสิคลอดก่อนกำหนดสิคันแบกขึ้นน่ะน้อง
อันยามใดมีแต่ว่าไปราชการไปประชุมไปราชการกูสิไล่ขาไปนอนก็ราชการอยู่
เอากะอีหลีเด้ล่ะช่วงนี้ยากว่าราชการ
คือเอากับคุกไป
นี่กลับไปนี่ก็สิไปเฮ็ดงาน
เช้ากินฮอดไป
โอ้
สิไปสอนได้บัดนี้
เอาไปก็ไปตัว ม่วน <laughs> ส่ำนี้ก็เอา
เอา อันซ้ำบ่ได้อยู่ต่อนาน คนในวงหลายๆมาหอมแก้มได้บาดเนี่ย
ไปก่อน ไปก่อนไปก่อน มันๆเด้อ มันๆ อย่าลืมเอาไปฝากจักมกสองมกนี่ล่ะ
จ้า
โอ้
ซื้อหมกอีปูน้อยไม่ให้ดอกเม็ดอีปูน้อย
เฮ็ดหยังไปให้ก็ต้องกินกันอย่าเฮ็ดไปให้
โอ้ย
โอ้ยจะเป็นว่าเต็มปากเต็มคำเนาะเมียพะนะ
โอ้ย เลิกสารเลิกสารบ่สวง ไปไปไป
เอาเมียกับผู้ที่บ่ได้เป็นข่าวเสียหายเด้
สอนก็ให้มันถึกหน้านี่ล่ะอย่าไปถึกหน้าเพิ่นแพงเด้อ
หน้าเนี่ยบ่มีต้นเขาแสดงว่าเป็นหน้าแห้ง
มันสิยากนำผู้ใหญ่บ้าน
เอากระยากเราเป็นหยังเมียถูกจับ
โอ้ย บ่อยากพากเอาไปก่อนไปก่อนเอาเลิกสาร โอ้ หาอยู่หากินเบิ่งเนี่ย ค่อยๆย่างนี่ล่ะเตะขาเจ้าของลมเด้อ
สั้นแล้ว ยังเป็นห่วงเฮาอยู่เด้
ยายปวงวางสิล่ะยายปวงว่าคันเมียติดคุกกับไปประกันเมียออกแน่ยายใจไม่ใช่ละกรรมลายยายเป็นผัวอันนี้ลาย
มีแต่สิเพิ่มคดีเขาสองคดีพู้นแล้ว
ไปเมื่อ
สำนี้ล่ะจวดจังว่ากัน